ไม่ต้องวิเคราะห์ผมจัดให้แล้วเมื่อวานนี้ 3 คู่หน้าช่องนะครับที่ให้เอาไปแยกเน้นกันนะครับก็มีทางด้านของสูงไฟบวกเอมโปลีนะครับแล้วก็ทางด้านของเรอัลบายาโดลิดนะครับเมื่อวานนี้นะครับก็เข้าไป 2 และพลาดไปแค่ตัวเดียวเท่านั้น ลบล้างกันแล้วนะครับก็ยังได้หวานเน้นๆมาอยู่ 1 คู่นะครับใครที่ตามและเอาไปแยกเน้นตามที่ผมบอกนะครับก็ขอแสดงความยินดีด้วยและกันนะครับสดชื่นฟินๆกันไปเลย และใครนะครับที่อยากได้คอลเลคชันมากกว่านี้นะครับนอกเหนือจากตัวหน้าช่องนะครับที่ให้มากกว่าหน้าช่องเนี่ยก็ตามมาเจอกันได้ในครอบครัวเลยครับง่ายๆเลยครับเพียงไปแค่หน้าโปรไฟล์ครับใต้รูปโปรไฟล์เนี่ยจะเจอกับคำอธิบายอยู่ ลองอ่านดูสักนิดครับแล้วจะเจอประตูสู่ทางเข้าครอบครัว รับรองเลยครับว่าในครอบครัวสดชื่นฟินๆอย่างแน่นอนครับและสำหรับหน้าช่องวันนี้นะครับทัศนะหน้าช่องนะครับที่จะ คัดมาให้นะครับก็หยิบยกมาให้ 4 คู่แล้วกันครับในวันนี้เป็นพรีเมียร์ลีกทั้งหมดเลย เพื่อไม่การเสียเวลาไปเริ่มกันที่คู่แรกกันเลยครับสำหรับคู่แรกนะครับก็มองไปที่คู่ของลิเวอร์พูลนะครับเตรียมเปิดสนามแอนฟิลด์ต้อนรับการมาเยือนพบกับทางด้านของฟูแล่มสำหรับคู่นี้นะครับต้องบอกได้เลยว่าสถิติที่เคยเจอกันมาเนี่ยทางด้านของลิเวอร์พูลเนี่ยนะครับก็มักจะทำผลงานออกมาได้ดีเวลาเจอกับทางด้านของฟูแล่มแต่ส่วนใหญ่นะฮะไม่ค่อยจะผ่านกำแพงเลยนะครับวันนี้กลับมาเจอกันอีกรอบนะครับในบ้านของตัวเองเนี่ยนะครับกับกำแพงที่เปิดมาเนี่ยถามว่าแรงไปไหมนะครับโดยส่วนตัวผมมองว่าค่อนข้างสมเหตุสมผลกับฟอร์มณปัจจุบันของพวกเขาอยู่เหมือนกันนะครับเพราะว่าฟอร์มของพวกเขานั้นทำได้ดีมาก แต่ติดอยู่อย่างเดียวครับคือทางด้านของลิเวอร์พูลเนี่ยมีโปรแกรมที่เตะค่อนข้างถี่จนเกินไป ก็อาจจะมีความเหนื่อยล้าสะสมอย่างแน่นอน แต่ผมมองว่าไอ้ตรงเนี้ยมันไม่ใช่ปัญหาเลยนะครับเพราะว่าขุมกำลังสำรองทางด้านของลิเวอร์พูลเองนะครับก็มีคุณภาพที่ดีมากกว่าทางด้านของนักเตะฟูลแลมซะอีก ซึ่งแนวรุกของลิเวอร์พูลในวันนี้นะครับแดนกลางเนี่ยก็จะมีทางด้านของเคอร์ติสโจนนะครับแล้วก็สุดหล่อสเปคสาวๆอย่างโซบอสไลน์นะครับแล้วก็ทางด้านของกาเวนเบิร์กนะครับส่วนสามประสานแดนหน้าเนี่ยก็จะเป็นทางด้านของหลุยส์ดีอาร์สนะครับหน้าเป้าจะเป็นกักโป แล้วก็ปีกขวาจะเป็นทางด้านของโมเมดซาร่าครับส่วนทางด้านของฟูลแลมนะครับก็จะมาในระบบ 4-2-3-1 แนวรุกนะครับก็จะมีทางด้านของอีวบี้สมิธโลวิลสันแล้วก็หน้าเป้าอย่างคิมิเนสถ้าเปรียบเทียบในเรื่องของคุณภาพตัวผู้เล่นแล้วเนี่ยผมมองว่าสูสีนะแต่ลิเวอร์พูลดูเหนือกว่าหน่อยๆนะครับแต่ในเรื่องของห้องเครื่องเนี่ยนะครับต้องบอกได้เลยว่าฟูลแลมเนี่ยมีปัญหาเพราะว่าตัวเจ็บและติดโทษแบนเนี่ยเยอะมากๆเลยนะครับเป็นทางด้านของลิเวอร์พูลเนี่ยที่มีห้องเครื่องเนี่ยพร้อมมากกว่าทางด้านของฟูลแลมซะอีกแล้ววันนี้ได้เปรียบในการเล่นในบ้านด้วยนะครับกับกำแพงที่เปิดมาในวันนี้ผมมองว่ามันสมเหตุสมผลกับฟอร์มกับสภาพความพร้อม และในเรื่องของกระแสภายในเองก็ถือว่าเป็นอะไรที่น่าสนใจมากน่าจับต้องเอามากๆเลย เพราะฉะนั้นแล้วครับผมจึงมองว่าวันนี้ทางด้านของลิเวอร์พูลนะครับมีแนวโน้มที่จะเก็บชัยชนะเหนือฟูลแลมด้วยสกอร์ที่ขาดได้อย่างแน่นอน และแรงจูงใจเองวันนี้ลิเวอร์พูลก็ต้องการ 3 แต้มหนีห่างทางด้านของเชลซีที่ตามหลังมาติดๆด้วย เพราะฉะนั้นแล้วนะครับก็มองไปที่ลิเวอร์พูลได้เลยครับวันนี้ได้เล่นในบ้านของตัวเองในถิ่นแอนฟิลด์เนี่ยผมมองว่ายังไงก็เก็บชัยชนะ เหนือฟูลแลมด้วยสกอร์ที่ขาดได้อย่างแน่นอน จัดหนักจัดเต็มที่ลิเวอร์พูลได้เลยครับ มาต่อคู่ที่ 2 กันเลยนะครับนิวคาสเซิลนะครับพบกับทางด้านของเลสเตอร์ซิตี้สำหรับคู่นี้ครับผมขอแนะนำให้มองไปที่เลสเตอร์ซิตี้ได้เลยครับถึงแม้ว่าทางด้านของนิวคาสเซิลนะครับอันดับตารางคะแนนจะดีกว่าก็จริง และวันนี้ได้เปรียบในการเล่นในบ้านด้วย บวกกับคุณภาพตัวนักเตะเองนะครับก็ดูดีกว่าทางด้านของเลสเตอร์อยู่พอสมควร แต่ทว่านะครับกระแสวันนี้ทางด้านของนิวคาสเซิลเนี่ยนะครับมีกระแสที่ไม่น่าสนใจเอาซะเลยครับเป็นทางด้านของเลสเตอร์ซิตี้นะครับที่มีกระแสที่น่าสนใจมากกว่า บวกกับทางด้านของรุดฟานนิสเตอร์รอยตั้งแต่มาคุมเลสเตอร์ซิตี้เนี่ยนะครับโอ้โหเกมรุกก็ดูดีขึ้น เกมรับนะครับก็พัฒนาขึ้นเรื่อยๆเลยนะครับต้องบอกได้เลยว่า รุดฟานนิสเตอร์รอยเนี่ยทำทีมได้ดีมากๆ ถึงแม้ว่าในเรื่องของสภาพความพร้อมนะครับตัวผู้เล่นทางด้านของเลสเตอร์ซิตี้อาจจะมีตัวเจ็บที่ค่อนข้างเยอะก็จริง แต่ว่าส่วนใหญ่เนี่ยจะเจ็บมา นานมากแล้วนะครับก็ไม่ได้ส่งผลอะไรมากมายนัก และถึงแม้นะครับทางด้านของเลสเตอร์ซิตี้นะครับจะเสียเปรียบในเรื่องของการมาเยือนก็จริง แต่ด้วยทีมที่มันพัฒนาขึ้นนะครับและกระแสก็น่าสนใจในวันนี้ผมมองว่าถ้าวันนี้จะบุกมาและแพ้นะครับผมมองว่าไม่น่าจะแพ้ขาดอย่างแน่นอน เผลอๆอาจมีเซอร์ไพรส์ยันเสมอ หรือเอาชนะทางด้านของนิวคาสเซิลก็เป็นได้ เพราะฉะนั้นแล้วครับจัดหนักจัดเต็มที่เลสเตอร์ซิตี้ได้เลยครับรับรองว่าคืนนี้มีเซอร์ไพรส์อย่างแน่นอนครับจัดไปมาต่อคู่ที่ 3 กันเลยนะครับวูฟแฮมตันนะครับพบกับทางด้านของอิปสวิชทาวน์สำหรับคู่นี้ครับโหบอกได้คำเดียวว่ามองสูงไปได้เลยครับรับรองว่าสูงปี๊ดอย่างแน่นอนครับเพราะว่าทั้งคู่เองแท็กติกที่คล้ายคลึงกันเลยนะครับก็เน้นเกมรุกเป็นทุนเดิมอยู่แล้วนะครับบวกกับทางด้านของอิปสวิชทาวน์กับวูฟแฮมตันเองนะครับแผงกองรับนะครับก็ค่อนข้างมีปัญหานะครับเกมรับเนี่ยนะครับค่อนข้างที่จะเสียประตูได้ง่ายนะครับแต่เกมรุกก็สามารถที่จะผลิตสกอร์ได้อยู่ วันนี้มาเจอกันนะครับต้องบอกได้เลยว่ายังไง 3 ลูกนี้เห็นแน่ เพราะว่ากระแสสูงเองมันก็น่าสนใจมากด้วยครับในวันนี้ เพราะฉะนั้นแล้วครับถ้าเน้นไปฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเนี่ยอันนี้ผมไม่แนะนำผมแนะนำว่าให้มองสูงไปได้เลยครับรับรองว่าสูงปี๊ดอย่างแน่นอนจัดไปที่2ช่วงตัวครึ่งควบ3ช่วงตัวจัดไปครับมาต่อคู่ที่ 4 กันเลยนะครับอาร์เซนอลนะครับเตรียมเปิดสนามพบกับทางด้านของเอเวอร์ตันสำหรับคู่นี้ครับผมขอแนะนำให้มองไปที่อาร์เซนอลได้เลยครับและเชื่อว่าใครหลายๆคนเนี่ยก็น่าจะคิดเหมือนกันกับผมอย่างแน่นอนว่ายังไงวันนี้อาร์เซนอลน่าจะเก็บชัยชนะด้วยสกอร์ที่ขาดได้ถึงแม้ว่าเอเวอร์ตันเนี่ยนะครับจะมีเซอร์ไพรส์ในนัดที่แล้วนะฮะที่เอาชนะวูฟได้ 4-0 แต่ว่าฟอร์มก่อนหน้านั้นนะฮะไม่ไหวเลยครับผลงานไม่ดีเลยเละตุ้มเป๊ะเอามากๆเลยแถมวันนี้เสียเปรียบในเรื่องการมาเยือนอีกซึ่งเกมเยือนของพวกเขาเนี่ยมันก็คาดหวังได้ยากมากๆด้วยนะครับและบวกกับกระแสเองวันนี้มันก็ไม่น่าสนใจ ผมก็เลยมองว่าทางด้านของอาร์เซนอลเนี่ยมีแนวโน้มที่จะเก็บชัยชนะด้วยสกอร์ที่ขาดได้อย่างแน่นอน ถึงแม้ว่าโปรแกรมเตะเนี่ยจะค่อนข้างถี่ก็จริงแต่ไม่ใช่ปัญหาใหญ่เลยเพราะว่าวันนี้ได้เล่นต่อหน้าแฟนๆเนี่ย กำลังใจตรงนี้มันน่าจะทดแทนได้อยู่แล้ว และในเรื่องของตัวผู้เล่นนะครับอาร์เซนอลนะครับก็เหนือกว่าอยู่แล้วครับวันนี้นะครับสามประสานแดนกลางครับไม่ว่าจะเป็นทางด้านของดิแคลไลท์จอร์จินโยโอเดการ์ดสามประสานแดนหน้าอย่างทอสซา ไคฮาแวร์ตนะครับบุกโยซาก้าบอกได้เลยครับไม่ชนะขาดมันก็ยังไงอยู่นะครับและกระแสวันนี้เองนะครับทางด้านของอาร์เซนอลก็น่าสนใจมากด้วยผมจึงมองว่าวันนี้ยังไงอาร์เซนอลก็เปิดบ้านเอาชนะทางด้านของเอเวอร์ตันด้วยสกอร์ที่ขาดได้อย่างแน่นอนครับเพราะฉะนั้นแล้วจัดหนักจัดเต็มอาร์เซนอลไม่ผิดหวังครับและนี่นะครับก็คือทัศนะหน้าช่องนะครับที่หยิบยกมาให้ในวันนี้นะครับใครชอบก็ตามมาแล้วกันส่วนใครนะครับอยากได้คอลเลคชันมากกว่านี้นะครับที่ให้มากกว่าและนอกเหนือจากตัวหน้าช่องนะครับก็ตามมาเจอกันได้ในครอบครัวเลยครับง่ายๆเลยครับเพียงไปแค่หน้าโปรไฟล์ครับใต้รูปโปรไฟล์เนี่ยจะเจอกับคำอธิบายอยู่ลองอ่านดูสักนิดครับแล้วจะเจอประตูสู่ทางเข้าครอบครัวรับรองเลยครับว่าในครอบครัวสดชื่นฟินๆอย่างแน่นอนครับตามมาเจอกันได้และยังไงวันนี้นะครับผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะครับเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ในวันพรุ่งนี้สำหรับวันนี้สวัสดีครับ